สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถิ่นกกอกนะคะนี่ค่ะ
อันนี้ อันนี้ ก็จะคุยกัน
มาแล้วนะคะ
ไข่กันนะคะ
เราก็จะมารำด้วยตัวเองนะคะ วันนี้เนาะ
จะใช้ต้องสกุล
FC นะคะ
เห็นพี่ต้อมแล้วนั่งยิ้มสวยก็นั่งอยู่ใกล้ๆนะยิ้มเห็นเลยยิ้มแล้วก็ยิ้มตามเนาะยิ้ม
นี่นะคะ
เออ
ตาม สวยจังเลย เออเนาะ
มันใกล้แล้วมันจะเห็นแถว
โอ้โหงามเลยนี่
เสื้อนี้ก็สวยเด้อ
ถอดให้
โอ้
ถอดให้มันบอกคู่กันได้
แล้ว
มันบอกคู่กันได้ ถอดให้นั่นนะประดาเนาะ
ค่ะ
เอาดูนางรำ
เออโอ้ยเบิ้งอ่ะสวยอีหลีได
สวยอีหลี
แม่
นี่นะคะ
นางรำกับยูทูบเบอร์ก็คนเดียวกัน
ถ้าพี่ถอดเสื้อให้หนู
ค่ะใช่ค่ะเขาเรียกว่าแปลงร่างได้ทำได้ทุก
ชอบแว่นสวย
ไม่ได้ขอจองหมวกกันแล้วกัน
อย่างค่ะ
แม่ดาบอกว่าอันกล้าใส่ไหม่ล่ะจะถอดให้เนี่ยยายคำใส
อยู่
ไม่เอา
แต่ว่า มีคอมเมนต์ FC ชมมากเลยว่า
เพราะว่าไม่สวยเหมือนเจ้าเด้ถ้ามันมีคอมีอะไรมา
ทำได้ทุกอย่าง เขาบอกว่ากลายเป็นนางรำไปแล้วยูทูบเบอร์
อ๋อ เฮาก็ บ่หนาวเท่าใดมื้อนี้
อันนี้มันทันสมัย มันทันสมัยอยู่
สวยจริง ๆ นะคะ FC
แต่สวย
ขาดไผที่นี่ก็ครบเลยได้เนาะ
ครบแล้วครบแล้ว
แม่ถินป้าดาป้าไทยบ้าน
มาไทยบ้าน
นี่ พูนป้าไทยบ้าน
เได้
เถียงกันกับจิริ
ได้เห็นคนเดินแบบบ่
จิริมาเลี้ยวซ้ายเอามาจำได้
อันคนเดินแบบอยู่นี่
จำได้เด้อมาเลี้ยวขวาว่ะ
นะ
นางแบบประจำจำปาดงอ่ะค่ะ
ค่ะแมน เบิ่งไป
มือเดินแบบ
เขาเกี่ยวเข่ากับเป็นตะม้วนเนาะ
ใช่
เกี่ยวเข่ากับม้วน
แต่งชุดเลยเด้อค่ะเด้
เดิน
อ เดี๋ยวเวลา
เบิ่งแล้วเขา
ไป
ที่เพิ่
เดี๋ยวสิเป้าไป
นที่สิมารำด้วยนั่นแหละ
ใส่ละ
เพิ่นยังบ่ได้แต่ง
เอาใส่ละสุดเพื่อน
เบิ่งหน้า
เพิ่นว่าเอาชุดมานำอยู่เพิ่นว่ายังบ่แต่ง
เออบอกให้เพื่อนแต่ง
ง่ายตื่นมาอยู่นาเลย
เพราะว่า
เบิ่งในโทรทัศน์
ซื้ออะไรมาให้
แม่นค่ะ
ไฟข้างนั้นนะ
FC จ๋า FC แต่งตัวเลยเด้อเพราะว่า
เดี๋ยวไปบ่าย
ขาย
ให้รำก่อน
โอเค
ค่ะ
โอเคนะ
อ้าวไม่ได้กดเลยเหรอนี่
ไปเปลี่ยนชุดก่อน
ค่ะจ้ะ
นี่นะคะ
ชมเสื้อสวยไม่ได้กดเลย
เอาจริงเหรอ
จริง
ขอบคุณนะคะ
อ่าก็ช่างเถอะก็ช่างเถอะ
ด้วยค่ะ
ใช่
อ๋อแพรวารำด้วยไหม
ที่นี่9 คน
ถ่ายนั่นแน่ๆนะ ถ่ายวิดีโอให้พ่อแม่เลยนะ
นับเก้า
อ่ะถ่ายที่
ค่ะแต่ว่ายานี้เขาบอก
คืนมั่งนี่ถ่ายยูทูบเบอร์คืนมั่งนี่ลูก
ถ่าย
อัด
ถ่ายที่เกี่ยววันนั้นหนู
ใช่อัดคลิป
เดี๋ยวไป เปลี่ยนชุดก่อนเนาะ
อัดวิดีโอเราอัดคลิปกันหน่อยนะ
ค่ะ ค่ะห้องน้ำเลยนะคะพี่ต้องห้องน้ำเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ
อ๋อทางนั้นก็ได้เริ่มก่อน
จะมารำด้วยตนเองนะคะมา
ตรงนี้ยังไม่เร็ว มีตรงนี้ยังไม่เร็ว
ค่ะขอบคุณเช่นกันนะคะ
ขอน้ำขอไฟ
FC นะคะ จะมารำด้วยกันนะคะวันนี้เนาะ
เพราะว่า เดี๋ยวก็ใกล้เสร็จแล้วค่ะแต่ทางนี้สะอาด
นี่แหละนะคะที่
สวย
เรามานี่คืออาณาจักรของลุงพล
ค่ะ
เป็นอาณาจักรเลยนะคะเนี่ยเขาเรียกว่าอาณาจักรคือจะมีทุกอย่าง
มาตอนนั้นน่ะต้นไม้ยังไม่มี
ของ ของใช้ปลูกผัก
ต้นไม้น้องเมย์ไม่มี่นะ
ใช
เรียนรู้อันนู้นอันนี้อันนั้นหลายๆอย่าง
อืม จ้าจ้าจ้า
เป็นการสร้างอาชีพด้วยนะเนี่ยก็ต้อง
น้อยเพิ่งเกิดบ่แม่ เออหินขยับเข้ามาแดดไล่เจ้าแล้ว
อืม เดี๋ยวก็จะไปรำแล้ว
เออไม่ ได้ทำงานนะก็อย่าตากหลายแดด
เออ <laughs> จะไปรำแล้วค่ะ ตอนนี้เนาะ
ลำแล้วแต่เจ้าภาพยังไม่แต่งตัวเด้
อ๋อ
พูดน่ะ
แต่งตัวเลยนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวจะเลยเวลานะคะ
เดี๋ยวคลิปนี้ต้องตั้งว่าระหว่าง FC กับ YouTube ใครยิ้มสวยกว่ากัน
<laughs>
นี่หนูจะใส่คอนเทนต์นี้เด้อ
แล้วบอกว่า FC กับ YouTube เนี่ย เป็นเลข 11เลยค่ะคะแนนเท่ากัน
แม่ให้เพื่อนไปแต่งตัวเด้อจะเลยเวลาเด้อ
อะไร
อ้าวคุณต้อมคุณต้อมปะปะแต่งตัวปะเดี๋ยวมัน
อ๋อนี่เที่ยงปะ
ว่า
จะเลยเวลา
อ๋อเขามี
เลย
อืม
เขาเอาก่อนเที่ยงใช่ไหม
จ้าจ้าจ้า
จ้า
เอ้านี่มันเที่ยงแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาเที่ยงกับบ่เป็นหยัง
ก็ได้อยู่นะคะ แต่ก็มันจะ
มันจะบาย
เนาะ
กลัวมันจะบายนะฮะ
<laughs> นะคะ
สวยมากเลยชุดนี้น่ะสวยมากสวยมาก
สวยจริงๆเลยนะคะ FC ป๊าดเนาะ
นะคะ
สวยๆนะคะ
FC ก็กำลังจะไปแต่งตัวนะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ
ว่า FC ก็จะมารำด้วยเนาะโอ้ย ดีมากเลยนะคะ FC ก็จะมารำด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
อ้าวมันตัวใหญ่เด้มันหายากเด้
นี่นะคะ มีบายสีก็เอามาจากบ้านเนาะ นี่นะคะบายสีก็เอามาเองเนาะ
ใคร
ของใคร
ค่อยสั่งให้ FC ค่อยพรุ่งนี้ไง
โอ้ ได้มาเรียบร้อยแล้วเนาะ
เขามาส่งให้
สวยๆ งามๆนะคะ FC เราก็จะมา
แต่มันแพงอยู่ในนี้นะ
ใช่ โอ้ เนาะก็ของเขา เขาทำสวย
<laughs> เราไม่รู้อยู่บ้านเราน่ะ
ทำสวย ทำสวยอยู่นะคะ นางรำตอนนี้เนาะ นี่นะคะ อยู่ในระหว่างรอนะคะ FC มารำนะคะเราก็เนาะ
ก็นางรำก็นั่งรอนะคะ ประจำที่แล้วบอก
ก็รออยู่ที่นี่แล้ว นะคะ รอนางรำรอนางรำ ก็ นี่นะคะ FC
ตอนนี้ก็รอ FC เตรียมตัวนะคะมาถึงแล้วเนาะ FC
เราก็จะมาดูฝั่งนี้กันนะคะ
อยู่ รอให้เราจะเป็นแต่ว่าก็ทำ
เพราะว่ามันแดดร้อนอยู่ค่ะ FC จ้า นึกว่ามาแล้วจะได้รำเนาะ FC ก็อยากจะรำนะคะรำเก่งเก่งเนาะเราก็รอดูนะคะว่า FC ก็จะมารำนะคะนำมาด้วยตนเองเนาะ นี่นะคะ สวย มากๆเลยนะคะ มุมนี้นะคะ FC มารอดูกันนะคะ ว่า ตอนนี้ก็มี นางรำนะคะ มาจาก กรุงเทพนะคะเนาะ ยังไม่รู้นะคะว่าเพิ่นชื่ออะไรเนาะ เป็น FC ของแม่ฮันนี่นะคะซี่กกอกนะคะ <laughs> สวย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 ค่ะ FC จัดสวนแล้วนะคะ ป้าดสวยสวยสวยงามงามค่ะ FC รอนะคะ รอรำนะคะ ตอนนี้นางรำก็ จะมารำด้วยนะคะ ก็เลยไปแต่งตัวนะคะ แล้วก็พา FC มาชมบรรยากาศนะคะ นี่จะเป็นห้องน้ำนะคะ สวนก็แต่งแล้วนะคะ เมื่อเช้าเราก็ ขนหินมาใส่นะคะทางเดินเนาะ แต่วันนี้ก็ว่าจะปลูกนะคะ ปลูกต้นไม้นะคะหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เนาะ สวยๆงามๆนะคะ มองไปมุมไหนก็มีแต่ มองสวยๆนะคะ แดนเนรมิตนะคะ แห่งโคกหนองนาจำปาดงนะคะ ยังไม่เคยเห็นแล้วเนาะ FC ก็มานะคะ เยอะมากเลยนะคะ วันนี้ก็มา หลายที่นะคะ บางทีก็มาจากฮ่องกงนะคะ วันนั้นก็มาจากฮ่องกง วันนี้ก็มาอีกนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ FC รอดู FC ลำนะคะ เพราะว่าเนาะมาถึงแล้วก็อยากจะรำนะคะ ก็เลยไปแต่งตัวอยู่นะคะ ตอนนี้ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็นะคะ ดูบรรยากาศนะคะ สวยๆไป ท้องฟ้าก็สีสวยนะคะ ภาพนี้นะคะเนาะ ยังไม่เคยเห็นนะคะ มาถ่ายตรงนี้กัน ขอบคุณค่ะ FC ขอบคุณนะคะ รอชมนางรำนะคะ ตอนนี้ว่ามาถึงก็รำเลยนะคะ แต่ก็นะคะ FC ก็อยากจะรำก็เลยไปแต่งตัวนะคะโน่นนะคะ อยู่ที่บ้านน้องเมย์นะคะ ตอนนี้ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ FC ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ